วันนี้เราจะมาพูดถึงโอกาสการเติบโตของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะสินทรัพย์ดิจิทัลในไทยภายใต้การพัฒนาของพรกสินทรัพย์ดิจิทัล ทีนี้มันเป็นเวลาที่มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะก็มีการนะคะออก consultation มานะคะเกี่ยวกับการปรับปรุงตัวพรกนะคะ แล้วนะคะในการปรับปรุงพรกนี้นะคะจะมีการนำนะคะโทเก้นที่มีลักษณะเป็นหลักทรัพย์ หรือว่า investment token เนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในตัวพรบหลักทรัพย์นะคะ ถือเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นของวงการทีเดียว เพราะว่ามันน่าจะมี implication ที่มากมายเลยนะคะ ทั้งกับตัวผู้ประกอบธุรกิจเองนะคะ หรือว่านักลงทุนที่สนใจนะคะคำถามแรกเลยค่ะสำหรับทางกลตนะคะ เหตุผลนะคะที่ต้องปรับแล้วก็วัตถุประสงค์ค่ะทำไมเราถึงจะต้องปรับปรุงพรกสินทรัพย์ดิจิทัลคะ
ก็คือต้องบอกว่าตั้งแต่ มีพัฒนาการของสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นต้นมานะคะหรือตั้งแต่เรามีการออกพรก.เมื่อปี 2561อะค่ะสำนักงานก็ได้มีการติดตามแล้วก็เทรนด์การทำธุรกิจรวมถึงการกำกับดูแลในต่างประเทศนะคะแล้วเราก็คิดว่าพรก.หลักสินทรัพย์ดิจิทัลที่ออกไปเนี่ยก็น่าจะมีการทบทวนในบางส่วน ซึ่งเมื่อเราดูเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปทบทวนนะคะคือพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของโทเค็นดิจิทัลที่มีลักษณะและความเสี่ยงคล้ายหลักทรัพย์อะค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเราเข้าไปดูแล้วพบว่าเนี่ยถ้าย้ายไปกำกับดูแลภายใต้พรบหลักทรัพย์ อยู่กับลักษณะตราสารที่คล้ายๆกันน่ะจะมีความเหมาะสมกว่าสำนักงานก็เลยได้พิจารณาทบทวนในส่วนนั้นนะคะ และถ้าเมื่อเราย้ายโทเค็นดิจิทัลที่มีลักษณะคล้ายหลักทรัพย์เนี่ยไปอยู่ในพรบหลักทรัพย์แล้วพรกสินทรัพย์ดิจิทัลที่เหลือเนี่ยครอบคลุม product อะไรบ้างสำนักงานก็ต้องมีการพิจารณาแล้วก็ทบทวนอีกทีว่าเหมาะสมหรือไม่อะค่ะการแก้พรบหลักทรัพย์ตรงนั้นน่ะก็เลยเป็นส่วนหนึ่งทำให้ต้องมีการปรับปรุงพรกสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะคะซึ่งประเด็นที่เราปรับปรุงอะค่ะหลักๆเนี่ยก็จะมีหลายๆเรื่องแต่เรื่องสำคัญเลยอันแรกประการแรกนะคะคือเรื่องขอบเขตของสินทรัพย์ดิจิทัลอะค่ะคือถ้าเรามาดูนิยามตอนนี้นิยามของสินทรัพย์ดิจิทัลตามพรกเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันอาจจะไป cover product ที่เป็น non financial product ด้วย หรือว่า นิยามของเราตามพรกเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ค่อยเป็นสากล หรือว่าเมื่อในทางปฏิบัติแล้วอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยพิจารณาตรงนี้กำหนดนิยามของสินทรัพย์ดิจิทัลในพรกอันใหม่เนี่ยให้เหมาะสม แล้วก็สอดคล้องกันมากขึ้นนะคะค่ะส่วนประเด็นที่2นะคะก็คือว่าพอเราย้ายโทเค็นดิจิทัลที่มีลักษณะคล้ายหลักทรัพย์ไปอยู่พรบแล้วเนี่ยเพราะนั้นฟังก์ชันในเรื่องการระดมทุนเนี่ยอาจจะเหลือใน ดิจิทัลที่อยู่ในพรกเราไม่เยอะ กลายเป็นว่าสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่ในพรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของที่มีการซื้อขายในตลาดรองมากกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะ handle ในเรื่องนี้ได้อย่างเหมาะสม เราก็ต้องพิจารณาว่าอาจจะควรจะออกเกณฑ์หรือกำหนดเงื่อนไขต่างๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่เหลืออยู่ เพื่อจะได้สอดคล้องแล้วก็เหมาะสมกับการลงทุน ถ้าเกิดมีการลงทุนของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะประเด็นอื่น ๆ ที่เราปรับปรุงก็จะเป็นพวกอายุความหรือว่าพวกบทลงโทษต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมแล้วก็ สอดรับกับการประกอบธุรกิจมากขึ้นนะคะ ถ้าเล่าต่อไปอันนี้พูดยาวนิดนึงนะคะ <laughs> คือถามว่าถึง stage ไหนแล้วทุกท่านน่าจะอยากทราบนะคะว่าเอ้าพรบหลักทรัพย์ที่จะแก้เนี่ยเธอไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็คือ ผ่านครม.แล้วนะคะอยู่ในการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ส่วนพรกสินทรัพย์ดิจิทัลทุกท่านอาจจะทราบนะคะเรา hearing หลักการไปแล้ว ตอนนี้กำลังพิจารณาหลักการที่ hearing อยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้พิจารณาเสร็จ เราก็จะทำร่างพรกแล้วก็มา hearing อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากทราบค่ะถึงผลดีผลเสียนะคะของการปรับเกณฑ์นี้นะคะของกลตนะคะต่อผู้ประกอบธุรกิจนะคะรวมถึงผู้ที่ต้องการระดมทุนนะคะผ่านการออกโทเก้นดิจิทัลนะคะรวมถึงผู้ลงทุนด้วยนะคะมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้างคะ
ค่ะถ้าจะพูดถึงเรื่องการแก้พรบหลักทรัพย์ในรอบนี้นะคะอย่างที่พี่หน่อยอาจจะได้เล่าไปแล้วว่าเรื่องหลักๆเนี่ยในแง่ของตลาดแรกมันคือการย้าย โทเค็นที่มีลักษณะเป็นการระดมทุนเข้าไปกำกับดูแลภายใต้พรบหลักทรัพย์ สำหรับในตลาดแรกเนี่ยในมุมของผู้ประกอบธุรกิจที่ต้องการจะระดมทุนเนี่ยอาจจะมีมุมที่อาจจะต้องพิจารณาว่า จริงๆแล้วเนี่ย ในการออกโทเค็นเนี่ยด้วย nature ของตัวโทเค็นเองนะคะมันก็แตกต่างจากtraditional asset หรือ traditional securities เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเรา move พวกโทเค็นที่มีลักษณะการระดมทุนไปถูกกำกับดูแลภายใต้พรบหลักทรัพย์เนี่ย สิ่งที่อาจจะต้องรอตามดูก็คือว่าแล้วพอมันถูกกำกับดูแลภายใต้พรบหลักทรัพย์เนี่ย มันใช้เกณฑ์ที่มีความแตกต่างจากพรบหลักทรัพย์แค่ไหน พอเราดูไปในพวก sub regulation เนี่ยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าโดยตัว nature ของการระดมทุนด้วยโทเค็นเองเนี่ยมันควรจะมีความ flexible ในแง่ของ structure ของการระดมทุน ผลตอบแทน รูปแบบผลตอบแทนที่จะให้กับ ผู้ลงทุนนะคะ หรือว่าในแง่ว่าด้วยตัว nature ของโทเค็นเองเนี่ยมันควรจะมีการ add feature ในมุม utilities เข้าไปด้วยไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูถึงพวก sub regulation เนี่ยมันควรจะมี room ให้ เวลาคนออกโทเค็นเนี่ยมีความ flexible สามารถ design structure ที่ตอบโจทย์กับภาวะเศรษฐกิจความต้องการของผู้ที่จะระดมทุนในช่วงระยะเวลาตลาดนั้นๆนะคะ ส่วนในมุมของตลาดรองเนี่ยแป้งคิดว่าพอมันถูกดูแลภายใต้พรบหลักทรัพย์เนี่ยนั่นแปลว่าอาจจะมี traditional player สามารถเข้ามาให้บริการ product ประเภทโทเค็นโดยเฉพาะ investment token ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ดีเนี่ยนักลงทุนอาจจะเข้าถึง Product ที่เป็น investment มากขึ้นสำหรับนักลงทุนเดิมๆที่เขาอาจจะคุ้นเคยอยู่กับพวกหลักทรัพย์ดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าถึงกับพวกinvestment token มากขึ้น ผ่านการโปรโมทจากตัวtraditional บลเดิมๆแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พยายามให้เกิดผลกระทบกับผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยให้น้อยที่สุด คือให้เกิดเป็น smooth transition นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการของเราตรงนี้ค่ะ ในการดูว่าใครสามารถทำหน้าที่ใดได้ตามพรบหรือพรกก็ตาม เราดูไปที่ activity อะค่ะ ซึ่งถ้าเกิด ICO Portal มี activity ที่สามารถ handle พวกโทเค็นได้อยู่แล้ว การที่ย้ายไปอยู่พรบหลักทรัพย์ ด้วย activity ที่เขาสามารถ handle ได้เนี่ยเขาก็ควรจะประกอบธุรกิจต่อไปได้
แน่นอนว่ากลุ่ม traditional player กลุ่ม traditional บลเนี่ยเขามีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างจะ stable อยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดว่ากลตเปิดทางนะคะ เขาอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมในแง่การอัปเกรด operating system การอัปเกรดระบบต่างๆ หรือ operating manual ให้พร้อมที่จะ support การให้บริการที่เกี่ยวข้องกับ investment token ที่จะ move ไปอยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ฝั่ง traditional player จะเตรียมตัวได้ ส่วนมองกลับมาในกลุ่มของ digital asset player หรือว่าผู้ประกอบธุรกิจ broker dealer ที่ให้บริการ digital asset เนี่ยประเด็นแรกเลยเนี่ยแน่นอนละว่าเราอาจจะต้องปรับ speed ในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั้งกลุ่มลูกค้าที่เดิมมีความคุ้นเคยกับ digital asset อยู่แล้ว หรือกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเลยที่อาจจะคุ้นเคยกับtraditional product มากกว่า ทีนี้เนี่ยในการที่จะทำให้กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ได้มากขึ้นหรือขยายฐานลูกค้าเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดที่ถ้าเกิดว่าในอนาคต traditional player เนี่ยสามารถเข้ามาเล่นในตลาดนี้ได้ด้วยเนี่ยการ marketing การเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้นในมุมมองในมุมของกฎเกณฑ์นะคะกฎที่เกี่ยวกับการ marketing การ advertise หรือการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องมีความ flexible แล้วก็สนับสนุนให้ผู้ประกอบธุรกิจฝั่ง DA เนี่ยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้นหรือหลากหลายมากขึ้นเช่นเดียวกัน อันนี้ก็อาจจะเป็น key takeaway สำหรับในมุมของ traditional player กับกฎเกณฑ์ที่กำลังจะเปลี่ยนไป แล้วก็มุมของ digital asset player ที่ต้องการจะปรับตัวนะคะ
เรื่อง CeFi DeFi นะคะถ้าเรา เคยได้ยินสำนักงานหรือจากที่พูดกันผ่านๆมาสำนักงานเนี่ยจะให้ความสำคัญกับ activity นะคะสิ่งที่ผู้ให้บริการจะให้บริการแก่ลูกค้า เพราะฉะนั้นการกำกับดูแลเนี่ยเรากำกับดูแล activity ไม่ได้กำกับดูแลเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น CeFi หรือ DeFi ถ้าเกิด activity ที่เขาใช้เทคโนโลยีนั้นน่ะเข้าข่ายตามพรก.เป็นสิ่งที่ต้องมาขอความเห็นชอบ หรือต้องขอใบอนุญาตจากสำนักงาน อันนั้นก็ต้องมาขอความเห็นชอบ หลักการของเรื่องนี้ค่ะมีง่ายๆนิดเดียวคล้ายๆกับที่ทางคุณออมพูดนะคะ เรามีหลักการที่เราเรียกว่า same activity same risk same regulatory outcome เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสหรือให้ความสำคัญกับ activity ถ้าตรงนั้นมันเข้าข่ายหรือเกี่ยวข้องพรก.กำหนดให้ต้องมาขอความเห็นชอบ ขอใบอนุญาต อันนั้นก็ต้องมาขอ
ถ้ามองในแง่มุมกฎหมายไทยก่อน มันไม่ได้แบ่งแยก definition ของ DeFi หรือ CeFi แต่ว่าในมุมของผู้ประกอบธุรกิจเนี่ย เวลาจะทำโปรเจกต์ DeFi ซึ่งเราอยู่แล้วว่าคนไทยเก่งๆเนี่ยมีโปรเจกต์ DeFi ค่อนข้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บ้างก็ base ในไทย บ้างก็ไป base จากเมืองนอกเลย แต่ว่าไม่ว่าจะ base จากที่ไหนเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูหลักๆเลยเนี่ยก็คือวิเคราะห์ถึงตัว business model ของคุณจริงๆ ว่ามันมีฟีเจอร์ มันมีฟังก์ชันยังไง ที่อาจจะไปเข้าข่ายอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกฎหมายไหนๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูถึงกฎหมายนอกจากกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลกฎหมายหลักทรัพย์แล้ว เราอาจจะต้องดูไปถึงว่าเกณฑ์ของแบงก์ชาติของไทยเอง หรือว่าของประเทศที่เราไป base เราได้ทำตาม KYC CDD ตามกฎหมาย ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตรงกับเลเวลที่เขา require หรือยัง หรือว่าถ้าจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดเลเวลเอาไว้เนี่ยเราจะ manage ความเสี่ยงของตัวบริษัทของเราเองยังไง ของแพลตฟอร์มยังไง ในการที่เราจะระบุตัวตนลูกค้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญ
สำหรับผู้ลงทุนน่าจะคุ้นเคยขออนุญาตพูดอีกครั้งนะคะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง แล้วก็โปรดศึกษาแล้วลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะคะ ของผู้ในงานแล้วก็มีวันนี้มีผู้ประกอบธุรกิจหลายรายอาจจะได้ยินที่พี่พูดบ้างแล้วนะคะว่า
ค่ะ
same activity same risk same regulatory outcome ถ้าเกิดจะประกอบธุรกิจหรือสนใจทำธุรกิจทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมาคุยกับสำนักงานได้นะคะ มาคุยกันก่อนว่า activity ที่เราทำเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ต้องขออนุญาตไหมหรือสามารถทำได้เลย อันนี้สำนักงานเปิดกว้างแล้วก็ยินดีรับฟังผู้ประกอบธุรกิจทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ